หนึ่งเพลง
ยังไงได้ก่อนตอนนี้
บอกเขาไปซ้อมมาเพลงสตริงหนึ่งเพลง หนูชอบฟังเพลงหมอลำนะคะแต่ว่า หนูชอบฟังเพลงลูกทุ่งนะ แบบแต่ว่าหนูยังไม่สามารถจริงมันยากอะเอาเพลงสตริงได้ไหมถ้าหนูไปแล้วหนูร้องเพลงสตริงทุกคนจะโอเคไหม หมอลำไม่ได้จริง ไปบอกเจ้าของค่ายนะคะว่าถ้าหนูไปเนี่ยให้หนูร้องเพลงไหม ฝึกเพลงลูกทุ่งไม่ได้จริงๆทุกคนหนูพยายามแล้วคือจริงๆมันก็ได้นะ มันก็ได้แต่พอหนูร้องปุ๊บอะมันก็จะมีคนที่แบบบูลลี่ไงคือจ้องอะคือแบบ คือจ้องอะว่าแบบนิดนึงก็คือแบบไม่เห็นเหมาะเลยอีสานแบบอีสานแบบอีสานบ่คืออะอะไรเงี้ยอีสานนี่อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบคอมเมนต์ไงมันก็ไม่ใช่ว่าในโลกนี้มันก็มีสองด้านมีคนที่ชื่นชมแล้วก็มีคนที่ไม่ชื่นชม พอถ้าสมมติเราทำพลาดหน่อยเงี้ยคนที่ไม่ชื่นชมก็จะใส่เรายับเลยอย่างเงี้ย หนูก็เลยไม่ทำดีกว่า
ไม่เหมือนบิ๊กแล้วบิ๊กรับได้ทุกอย่าง
หนูไม่ได้เก่งแบบบิ๊กไงคะหนูบอกแล้ว เอาที่เอา safe เอาที่หนูไหว พอโตมาแต่ก่อนก็ฝืดเหมือนกัน ตอนที่หนูไปคอนเสิร์ตบิ๊กครั้งแรกอะที่หนูร้องเพลงอะไร อะไรนะฮักเจ้าจนตายปะ มันร้องไงวะเออร้องอะไรสักอย่างอะ อันนั้นก็ยากแล้วนะ ยังโดนว่าเลยว่าร้องไม่ดี อะไรแค่คนคุยปะ ก็เฮาแค่คนคุยอะไรสักอย่างเออก็คือแฟนอะไรนั่นแหละหนูก็ยังโดนว่าเลยค่ะว่าร้องไม่ดี ไม่ร้องแล้ว <laughs> ไปขึ้นลิเกหนูก็ไม่ได้เคยเป็นลิเกมาก่อนในชีวิต หนูก็ขึ้นเขาสั่งให้หนูร้องอย่างนั้นหนูก็ทำตามที่เขาสอนหนูก็โดนว่าอีกค่ะ คือ หนูไม่เอาแล้วนะ
ไม่งั้น
ไม่ทำอะไรสักอย่างหนูบอกเลย
ร้องเก่งไม่เป็นนักร้องแล้วสิใช่ไหม
หนูก็เลยอยู่ของหนูเฉยๆมาตลอดเนี่ยที่ทุกคนเห็น กดด้วยนะทุกคนเมาส์มอยแล้วก็กดด้วยนะคะตัวละ390อย่าไปแคร์หน่อย <laughs> เราก็อย่าเชิดมากเลยเหนือฟ้ายังมีฟ้าเราจะไม่แคร์ใครเลยเหรอในโลกนี้เราก็ต้องแคร์หน่อยค่ะเหนือเรามันก็ยังมีคนอื่น
เอาเพลงที่ร้องข้ามกำแพง
โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเรา เพลงที่ร้องข้ามกำแพง จะบอกว่ารักเธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราวที่มันยิ่งข้างคาใช่ปะใช่ปะไม่ใช่เพลงนี้ปะ จะบอกกับเธอเธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บไว้ไม่กล้าบอกเธอ ใช่ปะ คิดแต่ต้องอยู่นานอยากกระซิบเธอด้วยคำพูดหนึ่ง เอาเพลงนี้ ได้ถ้าหนูได้ไป ตอนนี้รอคิวละครอยู่ไม่ใช่แค่ตัวหนูลุ้น ทางนั้นก็ลุ้นเหมือนกัน <laughs> คุณบิ๊กเขาก็ลุ้นเหมือนกันเขาโทรมาถามอยู่นั่นแหละว่าได้ยังไปได้ไหมวันที่8ทุกคนลุ้นหมดค่ะทุกคนรอและละครบอกว่าเขากำลังเดี๋ยวเขาต้องประชุมไงคือละครมันจะเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์เนาะอาทิตย์ชนอาทิตย์เขาก็จะประชุมกันทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะประชุมกันวันศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายจันทร์อังคารพุธ ก็เดี๋ยวรอนะคะ ลุ้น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 ไปพร้อมกัน แฟนคลับก็ลุ้น เซอร์ไพรส์ค่ะไม่ต้องบอก หนูก็อยากเซอร์ไพรส์อยู่หรอก หนูขึ้นเครื่องปุ๊บทุกคนคิดว่าไม่มีใครรู้หรอ <laughs> ถ้า